'Cause you make my earthquake. Oh, you make my earthquake.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมนะกับช่อง My Army ครับผม วันนี้ก็มากันในรอบเที่ยงนะสำหรับช่วง Lucky Time ครับเป็นรอบของผมเองนะจะมีเกมอะไรแจ้งกันเข้ามาบ้างครับเราไปชมกันเลยครับ โอเคสำหรับในรอบเที่ยงนี้นะครับสำหรับค่าย PG ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เกมนะครับก็คือมีเกมนี้นะ Lucky Neko ครับ Ninja แล้วก็ แม่สาวสุดสวยนะแล้วก็เกมวัวครับผม ส่วนค่ายโจ๊กเกอร์ครับก็4เกมเช่นเดียวกันครับตามนี้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกของเราในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะ สำหรับในกลุ่มของเรานะครับก็จะมีเพื่อนๆนะคอย แชร์เทคนิคและวิธีการเล่นเกมต่างๆกันตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งถึงช่วงเวลา Lucky Time นะว่าเกมไหนมันกำลังจะแตกอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับภายในกลุ่ม โอเคประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับในรอบเที่ยงนี้นะ เกมที่เราจะไปจัดกันครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมลูกรักของผมแล้วกันครับสาวถ้ำนะเมื่อวานผม พาไปทดลองอาแปะมาแล้วใช่ไหมหลังอัปเดตนะเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองเกมลูกรักของผมบ้างครับ เกมสาวถ้ำนะจะไปดูว่าหลังอัปเดตจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะงดเล่นตามแต่อย่างใดเด้อ โอเคเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมสาวถ้ำเลยครับ โอเคมาครับผมเราก็มาอยู่กันในหน้าเกม สาวถ้ำนะครับวันนี้เอาทุนมาทั้งหมด 1,000 บาทนะ เรามาเริ่มกันที่เบ็ด8 บาทก่อนแล้วกันนะครับ มาเรามาลองกันให้ดูเลยครับ หลังจากอัปเดตมานะ สำหรับเกมสาวถ้ำครับ เดี๋ยวเรามาดูลายด้านนอกกันก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะเข้าซื้อนะ ดูว่าหลังอัปเดตมาลายด้านนอกของเกมสาวถ้ำยังแจกให้เราอยู่ไหมนะครับ มา ไปครับ ก็ โอ้โหก็ไม่ค่อยจะจ่ายให้เราเท่าไหร่นะ ได้วายเชื่อมลูก10มาครับผม มา ลองกันที่ซื้อแรกครับที่เบ็ด8 บาท400นะ มาครับ โอ้โห2หมุนผ่านไปนะ โอ้โห3หมุนผ่านไป ยังไงโอเคได้ลูก A มาครับผม โอ้โห สวยแล้วว่ะ โอเคลูก K มาเปลี่ยนเป็น J สวยงามครับผมY เชื่อมไหมไม่เชื่อมอีกนะ อยู่ที่คูณ8ครับกับอีก3หมุน โอเคได้ลูก A ลูก10มาครับ แต่ลางไม่ค่อยจะดีแล้วว่ะ ลางไม่ค่อยจะดีแล้วว่ะ ยังตามทุนอยู่นะครับเหลืออีก1หมุนโอเคได้ลูก J มาครับผมเปลี่ยนเป็นโอ้โหเปลี่ยนเป็นลูกเขียวนะดูดิไม่เชื่อมอีกครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห ลูกรักเล่นผมซะแล้วนะ ได้มาที่132บาทครับโอ้โหซื้อแรกว่ะ ขาดทุนว่ะ มา อีกสักรอบครับ ที่เท่าเดิมนะเบ็ด8บาทครับผมอีก400นะ โอเครอบนี้เปิดหัวมาดีครับลูก A มาก่อนโอเคลูก K มาต่อเนื่องครับ Y เชื่อมลูก Q ไป สวยงามครับ มา อยู่ที่คูณ8ครับผมกับอีก9ครั้งครับมาลูก J มาสวยงาม เราขอทุนคืนก่อนนะโอ้โหรอบที่แล้วขาดทุนว่ะ มาอยู่ที่คูณ12ครับอีก8หมุน ยังพอลุ้นได้อยู่ครับ อีก6หมุนครับ เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย อีก4ครับยังไงโอเคได้ลูก10มา ขอเค ไม่มาโอเคเหลืออีก3ครับ2หมุน ดูท่า จะโดนอีกแล้วว่ะ หมุนสุดท้ายครับผม โอเคได้ลูก J มาครับลูก10เชื่อมแน่นอนครับดอกนี้ ยาวไป ขอลูกเขียวสวยงามครับผม scatter มาให้ลุ้นต่อ ขอเถอะเพื่อนขอโอ้โหรอบแรกขาดทุน ยังได้ลุ้นต่อครับมาไหม มาไหมโอ้โห ไม่มาว่ะได้มา361ครับ จบที่เท่าไหร่เมื่อกี้542บาทนะโอ้โหยังตามทุนอยู่นะ โอเคเปิดไป2รอบนะครับรอบแรก ขาดทุนนะเอ้า มาเฉยโอ้โหดูดิโอ้โหดูพอมาก็มา5เลยว่ะ จะบอกว่ารอบแรกก็ตามทุนอยู่นะรอบ2เอ้ยไม่ใช่รอบแรกขาดทุนรอบ2ได้กลับมานะครับ โหดู พอจะลองรอบที่3นะของฟรีก็มาซะงั้นว่ะโอ้โหยาวไหมครับอย่างงี้ ยังไง โอเคครับของฟรีมา5ตัวเลยนะครับ อยู่ที่ได้มา12นะ มา โอเคได้ลูก10ลูกเคครับผม Y เชื่อมไปสวยงามขอ Y เชื่อมไหมไม่เชื่อมว่ะ อีก9ครั้งครับยังไง8ครั้ง โอ้โห ของฟรีโอเคได้ลูกเคมาครับผม ลูก J ต่อเนื่องไปครับ เปลี่ยนเป็น A ยังไง อยู่ที่คูณ10นะครับตอนนี้มาอีก6หมุนครับโอ้โหหน้าฟ้าไปครับ480บาท ลูกเขียวต่อเนื่องไปครับผม มา ยาวไปครับ จบก่อนนะอยู่ที่คูณ16แล้วนะอีก6หมุนครับผมได้มา600บาท มา ได้ลูก10ดอกนี้มาอีก102บาทครับผม โอเค โอ้โหทำไมของฟรีมัน แจกวะ พอเสียตังค์นี่ไม่จ่ายให้เราเลยนะ1หมุนครับ โอเคได้ลูกเคมาครับ มาคูณอยู่ที่คูณ20หมุนสุดท้ายครับผม โอ้โหจบนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับได้มาทั้งหมด 888.80 นะ ของฟรีนะครับ โอเคถือว่าเราได้ทุนคืนมานะ แถมกำไรอีกว่ะ มา โอเคเดี๋ยวเราขยับเบ็ดกันสักหน่อยนะครับ ไปที่เบ็ด12บาทนะ เราได้กำไรเราก็ขยับเบ็ดซะหน่อยครับ มาเดี๋ยวผมซื้อเบ็ด12ให้ดูกันซะหน่อยละกัน ว่าเบ็ดเมื่อกี้เบ็ด8ใช่ไหมโอ้โห ได้1ได้1เสีย1ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูที่เบ็ด12บาทครับว่า จะได้ไหมนะครับ มา รอบนี้ได้มา10หมุนนะครับ จัดไปครับผม นี่เรากลับมาเท่าทุนแล้วนะที่ 1,000 ทุนของเรา ดูว่าซื้อรอบนี้จะทำกำไรได้ไหมนะครับโอเคได้ลูก10ลูกเคมาครับผม ลูกเคต่อเนื่องไปขอเขียวช่องหนึ่ง ไม่มา เหลืออีก7หมุนครับผมอยู่ที่คูณ6นะ โอ้โหดูพอซื้อแล้วแม่งไม่ค่อยจะจ่ายเลยว่ะ ยังไง ยังไงโอเคได้ด้ามม่วงมาครับเปลี่ยนเป็น J สวยงาม Y เชื่อมไหม ขอ Y เชื่อมหน่อยโอเคเชื่อมลูก K มาครับ ยาวไปลูกเขียวสวยงามครับผม โอ้โหยากแล้วอย่างนี้นั่นไงว่าแล้ว ได้มา268บาทครับอยู่ที่คูณ16กับอีก4หมุนนะโอ้ยังตามทุนอยู่ว่ะ ซื้อไป600นะเมื่อกี้นะ โอ้โหเริ่มเงียบเริ่มเงียบแบบนี้ไม่ดียังไงหมุนสุดท้ายโอเคได้ลูกคิวมาครับ อยู่ที่คูณ20มาหมุนสุดท้ายขอหนักๆขอหนักๆโอ้โห ได้มา411บาท แม่งขาดทุนอีกแล้วนะครับ ซื้อไป3นะขาดทุน2นะ มาได้กำไรกับฟรีนะเพื่อนๆนะ มา อีกสัก รอบครับรอบนี้ได้มา5ครับ มันต้องกำไรสักรอบเลยนะ มาได้ลูกเจวายเชื่อม10ไป สวยครับ มาต่อไหม อีก10หมุนอยู่ที่คูณ8ครับได้ลูกเขียวมาดอกนี้อีก230บาทไปคูณ10แล้วนะได้ลูก A มาต่อครับผม มาโอ้โห ได้มา254บาทครับผมอยู่ที่คูณ12นะ ไม่จ่ายอีกแล้ว อีก6หมุนครับ โอเค scatter ครับผม มา ไหมมาไหม อีก3แถวครับยังไง โอ้โห2แถวครับผม แถวสุดท้าย มาไม่มา โอ้โหไม่มาว่ะ จะมาให้ลุ้นทำไมวะเนี่ย อีก4หมุนครับผม ได้ลูกเจมาเปลี่ยนเป็น คิวเฉยโอ้โห โอเค อีก2หมุนครับ ขาดทุนอีกแล้วดูทรงโอเคได้ลูก10ลูกเจมาครับผม หมุนสุดท้ายครับขอหนักๆหน่อยเพื่อน ได้มา345บาทนะครับโอ้โหมันไม่จ่ายให้เราเลยว่ะเราซื้อนะ โอ้โห PG อัปเดตมานะครับ แข็งจริงว่ะ เมื่อวานแปะก็ ผมเล่นให้ดูก็ตายนะ วันนี้มาลองลูกรักให้ดู ดูท่าจะตามแปะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มา รอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่5นะ เหลืออีก7ครับ ได้หน้าเขียวมา เค6ครั้งครับ ได้ลูก10มา ลูกเขียวต่อเนื่องครับผม โห มันไม่ค่อย combo ต่อเนื่องให้เรานะดูดิ อยู่ที่คูณ12กับอีก4หมุนครับผม โอเคลูก10มาครับขอเขียวช่องหนึ่งหน่อย ได้ลูก A มาแทนโอเคไม่เป็นไรครับ Y เชื่อมไหม ไม่เชื่อมอีกโอ้โห โหดูดิ ดูท่าไม้นี้ก็จะขาดทุนอีกแล้วว่ะ โอเค Y เชื่อมมาเชื่อมไหมโอเคเชื่อมเขียวไปครับ ช่อง3โอเคได้ Y เชื่อม J ไปครับผมอยู่ที่คูณ24นะ ขอหมุนสุดท้ายขอหนักๆหน่อยเพื่อน มา โอ้โห ขาดทุนอีกแล้วว่ะดูดิPG เป็นไง หลังอัปเดตมา โอ้โห นี่เราก็เล่นมานานแล้วนะยังเท่าทุนอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ยช่วงนี้ก็โอ้โหมาลุ้น scatter ก่อนครับ นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วให้ลุ้นเนี่ยมาได้แล้วมั้ง โอ้โหยังไม่มาโอเคได้ลุ้นต่อครับผม มาได้แล้วมั้งเพื่อน มาได้แล้วมั้งเพื่อนโอเคโอ้โห มา ของฟรีครับผม มาดูว่าของฟรีจะจ่ายให้ผมอีกไหมนะโอ้โหดูเปิดหัวมาลูกเขียวมาก่อนเลยครับลูกเคต่อเนื่องไป ยังไงโอ้โหสั่นทำไมวะเนี่ยอยู่ที่คูณ6กับอีก9หมุน โอเคไว้เชื่อมลูกคิวไปครับ เฮ้ย ทำไมสั่นล่ะเพื่อน เหลืออีก6ครับ มา โอเคได้หน้าเขียวมาครับผม อยู่ที่คูณ10กับอีก4หมุนนะครับ3แล้วนะ โอ้ยของฟรีแจกเยอะๆหน่อยสิเพื่อนโอเคลูกเคมาดอกนี้576บาท สวยงามครับผม มา โอ้โหรู้สึกไอ้เข้าฟรีนี่มันจะจ่ายให้เรามากกว่าเราซื้ออีกนะ มาได้ลูกเคมาครับผม เหลืออีก1หมุนนะ โอเคลูก10มาครับ ยังไง โอ้โห โอเคครับได้อยู่960บาท ของฟรีรอบแล้วก็900 1,000นะรอบนี้ก็900โอ้โหแล้วตอนเราซื้อไม่ขาดทุนทุกไม้เลยว่ะ โอ้โหหรือว่าสาวถ้ำนี่ ต้องมา ลุ้นเอา scatter ฟรีข้างนอกอีกแล้วนะ หลังอัปเดตมา มีช่วงหนึ่งนี่โอ้โหเข้าฟรีข้างนอกนี่โคตรบ่อยเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับสาวถ้ำ เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมมาลองปั่นนอกให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ มาดูว่า หลังอัปเดตมามันอาจจะ ปั่นนอกมันจะเข้าดีกว่านะครับ นี่ก็มาลอง ซื้อให้ดูนะครับหลังอัปเดต เมื่อวานก็ลองแปะไปให้เพื่อนๆดูแล้วนะ วันนี้ก็มาลองเกมลูกรักซะหน่อยครับ มาเรา bet 20นะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราลองซื้อ bet 20ดูครับ มา ที่ 1,000 นะ โอ้แต่ว่า ซื้อมานี่ขาดทุนทุกรอบนะครับ ไอ้ที่ได้บวกมาเนี่ยของฟรีทั้งนั้นนะ มาครับได้มาคูณได้มา12รอบนะครับ โอ้โหเปิดแรกก็แห้งแล้วนะโอเคได้หน้าเขียวมา อีก10หมุน ไปไว้เชื่อมเขียวไปครับเปลี่ยนเป็น10อีก8หมุนครับ อยู่ที่คูณ6เนี่ยเอาอีกแล้วโอเคลูกเคมา เปลี่ยนเป็นคิวเรียบร้อยเลยอย่างนี้ คูณ8ไปลูก10มาครับ อีก4หมุน ลูก10มา เปลี่ยนเป็น A สวยงามครับผม Y เชื่อมถึงไหมเปลี่ยนเป็น J ดูดิเพื่อน ดูดิเพื่อนๆพอซื้อ ลูก J ลูก10มา ยังไง ยังไงหมุนสุดท้ายครับ ยังไงลูก10มาดอกนี้192 บาท โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ นี่ซื้อขาดทุนเกือบทุกไม้เลยนะ เอ้ย มา ลองให้ดูอีกสักรอบแล้วกันครับที่เบ็ด20นะ มาครับ โอ้โห ได้หน้าม่วงมาครับ ยังไงโอเคไว้เชื่อมลูกเคมา384 บาทสวยงามครับผม มาได้ลุ้นหน่อยนะ ได้มา400ครับอยู่ที่คูณ6อีก8หมุน อีก6หมุนครับ โอ้โห มาก้อนเดียวอีกแล้วว่ะ เฮ้ยโอเคไว้เชื่อมลูกเคลูก10มาดอกนี้ 1,000 โอ้โหสวยงาม ต้องอย่างนี้สิ โอ้โหนี่เพิ่งมันจะมาบวกหนักๆไม้แรกเลยนะ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ อีก2หมุนครับ มาได้ลูกคิวมา คูณ10อยู่ที่คูณ10หมุนสุดท้ายครับผมยังไงโอ้โห จบไปที่ 1,580 บาทนะครับ โอเค เอาเป็นว่าผมมาลองให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า